สวัสดีค่ะคุณกรพินดิฉันปวริศานะคะเอ่อเห็นคุณโพสต์ขายอยู่ในกลุ่มซื้อขายรถมือสองอะค่ะไม่ทราบว่ารถที่ประกาศขายอยู่ตอนนี้รถยังอยู่หรือเปล่าคะ
ค่ะตอนนี้รถที่คุณปวริศาสนใจนะคะยังอยู่นะคะแล้วก็ ไม่ทราบว่าคุณปวริศาสนใจเป็นรถตัวไหนนะคะสามารถแจ้งเพิ่มเติมได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมไปให้ค่ะ ทางเรานะคะได้มีการเปลี่ยนแบบเปลี่ยนยางใหม่ไปเมื่อกลางปีนี้นะคะแล้วก็รถนะคะไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ไม่เคยผ่านการจมน้ำไม่เคยผ่านการชนหนักนะคะ ไม่เคยมีปัญหาในเรื่องของเครื่องยนต์ค่ะ
ค่ะค่ะฟังดูน่าสนใจมากเลยแต่ขอสอบถามอีกนิดนะคะเรื่องทะเบียนและภาษีรถอะค่ะไม่ทราบว่าต่อไว้ถึงปีไหนและก็เอ่อมีการ เอกสารพร้อมโอนไหมคะตอนนี้
เอ่อทะเบียนภาษีนะคะต่อไว้ถึงกลางเดือนพฤษภาคมปีหน้าเลยค่ะ รถตอนนี้นะคะเอกสารพร้อมโอนทุกอย่างค่ะรถไม่ติดไฟแนนซ์นะคะสามารถไปโอนได้ที่ขนส่งทันทีเลยค่ะ
ค่ะดีเลยค่ะขอบคุณที่ให้ข้อมูลอย่างละเอียดนะคะดิฉันมีการตัดสินใจซื้อรถครั้งนี้เลยค่ะไม่ทราบว่าคุณจะว่างให้นัดดูรถวันไหนบ้างคะ
ค่ะคุณปาวริสาสามารถเข้ามาดูรถได้ทุกวันเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าคุณปาวริสาสนใจที่จะซื้อรถคันนี้จริงๆนะคะเดี๋ยวดิฉันนะคะจะจัดเตรียมเอกสารทั้งหมดไว้ให้เลยค่ะ
ค่ะค่ะงั้นดิฉันขอเป็นวันเสาร์ช่วงบ่ายนะคะ ไม่ทราบว่าคุณสะดวกไหมคะ
ค่ะสะดวกค่ะได้เลยถ้าอย่างนั้นนะคะเราเจอกันวันเสาร์ในช่วงบ่ายสองโมงนะคะเดี๋ยวดิฉันจะจัดเตรียมเอกสารทุกอย่างไว้ให้คุณปาริสปาวริสาเรียบร้อยเลยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ